ครับผมจะมาอัปเดตกราฟของคริปโตเคอเรนซีหรือว่า Bitcoin หรือว่าเหรียญลูน่านะครับเดี๋ยวจะพูดถึงเหรียญลูน่าด้วยนะครับคลิปนี้ทำขึ้นมาเพื่อเป็นการอัปเดตราคาเท่านั้นนะครับ ซึ่งเป็นคลิปที่ไม่ใช่แนะนำหรือชักชวนในการลงทุนนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ผมพยายามตามคลิปในแต่ละวันเนี่ยประมาณ สิบถึงยี่สิบ คลิปนะครับผมพยายามลงตลอดเวลาดังนั้นแล้วนะครับมันย่อมมีผิดมีถูกธรรมดาแต่ให้คุณเนี่ยเอาไปปรับใช้นะครับไม่เอาแนวคิดหรือวิธีคิดสักนิดหนึ่งก็ยังดีไม่จำเป็นต้อง วิธีคิดผมไม่ใช่ว่าจะประสบความสำเร็จแต่บางครั้งสิ่งที่คุณเรียนรู้มาคุณอาจจะไม่ต้องไปโดนด้วยตัวเองเพราะผมเพราะผมโดนมามาเยอะแล้วนะครับดังนั้นแล้วถ้าเกิดผมพูดแบบนี้คุณก็เอาไปคิดต่อได้นะครับนะครับแต่ไม่ต้องคิดถึงนะครับผมถ้าคิดถึงก็ต้องมาหานะครับโอเคผมจะมาอัปเดตตัวของ Bitcoin แล้วก็ของ Luna ด้วยนะครับ ทุกอย่างนะครับ time frame มันขึ้นขึ้นลงลงเป็นธรรมดาอยู่แล้วนะครับแต่ตอนนี้มันจะไม่ทำจุดสูงสุดใหม่ณเวลานี้ดังนั้นแล้วเพราะว่าอะไรเพราะว่า เอส หนึ่ง มันสูงมากๆแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูด้วยกันนะครับว่าเหตุผลคืออะไรที่ผมคิดแบบนี้นะครับโอเค time frame ในเรื่องของตั้งแต่ต่อจากนี้ไปหนึ่งชั่วโมงเนี่ยจนถึงสี่สิบเอ็ด เนี่ยดูตรงนี้ก่อนนี่คือ trend line ที่เราตีไว้ที่ผมตีไว้นะครับเป็นตาข่ายแบบนี้เดี๋ยวผมจะยกเลิกให้หมดเลยนะครับแล้วก็จะดู เอส หนึ่ง ด้วยกันนะครับว่าสามารถที่จะขึ้นไปแตะแถวโซน สามหมื่นสี่ร้อย ได้หรือไม่ตอนนี้ล่าสุดมาที่ สามหมื่น อ่าเกือบ สาม สามหมื่นสองร้อย นะครับดังนั้นแล้วเดี๋ยวเราจะเอาออกให้หมดเลยนะครับนี่คือ time frame ที่พยายามลงมาที่แถวเส้นแนวรับ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับเดี๋ยวผมจะออกให้หมดเลยนะครับอ่าเราจะดูกันต่อนะครับ พยายามจะลงนะครับแต่ลงไม่ไหวนะครับมีแรงรับตลอดเลยเนี่ยเส้นนี้พยายามจะลงนะแต่ลงไม่ไม่ไหวนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเส้นนี้พอถึงระดับล่างเนี่ยเดี๋ยวกราฟก็ดึงขึ้นไปนะครับผมเดี๋ยวมาดูด้วยกันนะครับจะขออนุญาตลบตัวนี้ออกก่อนพอดีผมเพิ่งจัดตารางนักเรียนเสร็จนะครับแล้วก็ในระหว่างที่จัดตารางผมก็แวบมาทำคลิปให้ตลอดเลยนะครับผมเพราะว่าเราเข้าใจดีว่าอยากรู้นะครับว่าหลายๆท่านอาจจะดูว่าแนวคิดหรือมุมมองเอาไปปรับใช้แต่โอเคเข้าใจอยู่ว่าไม่ใช่คลิปที่แนะนำชักชวนในการลงทุนนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะดูให้เดี๋ยวผมก็ต้องรีบไปซ้อมกีฬาด้วยนะครับโอเคนี่คือกรอบใน time frame ของ เอส สี่ นะครับนั่นหมายความว่าถ้าคุณจะ buy ตรงนี้ กดซื้อนะสมมติว่าเราจะกดซื้อ มันคุณอาจจะมีโอกาสชนะแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันอาจจะมีลง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าเกิดคุณจะแทง sell มีโอกาสชนะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสขึ้น อ่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดคุณคุณอยู่ตรงนี้ผมคิดว่าถ้าเกิดคุณไอ้รอลงมาข้างล่างดีกว่าแล้วก็ต่อให้ลงอีกนิดนึงก็ไม่เป็นไรเพราะเรา cutting ได้เพราะหลุดแถวแถวแนวรับที่สำคัญแต่ถ้าเกิดขึ้นไปเราชนะเก้าสิบก็เหมือนกันนะครับถ้าเกิดขึ้นไปตรงนี้ sell เราจะ sell ตรงนี้ก็อาจจะชนะ แปดสิบ เปอร์เซ็นต์ ถ้าขึ้นไปหลุดตรงนี้เราก็ขายทิ้งติด stop loss ก็แล้วแต่ว่าจะเป็นแบบไหนนะครับแต่โอเคคลิปนี้พยายาม sideway แต่งกราฟอยู่แบบนี้ก่อนเลยนะครับดังนั้นแล้วเราก็ต้องไปไล่หาในอดีตว่าเป็นยังไงบ้างอ่านี่คือการแต่งกราฟอยู่แบบนี้ในอดีตนะครับ อ่าในอดีตเราต้องหาดูตรงนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปแล้วลงลงต่อหรือเปล่า แล้วตรงนี้ที่แต่งกราฟตรงนี้ขึ้นไปลงต่อไหมอ่าขึ้นไปตรงนี้ไหมหรือว่าจะลงต่อแบบนี้ แล้วเดี๋ยวสไลด์ไปด้านซ้ายไปด้านขวา แต่มันสไลด์ไปไม่ไป แต่ตอนนี้ถ้าดูแล้วนะครับ เส้นค่าเฉลี่ยที่ผมเส้น moving average ที่ผมตั้งไว้สามเส้นเนี่ยสีเหลืองตัดใช่ไหมครับอ่าพอสีเหลืองตัดมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ สีเหลืองตัดมันจะขึ้นเป็นแบบนี้ นั่นหมายความว่าเขาจะขึ้นมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ น่าจะเป็นประมาณสัก สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ประมาณโซนนี้ แต่ระหว่างทางนะครับมันย่อได้นะครับเป็นธรรมดานะครับผม เอช หนึ่ง เนี่ยมันสูงมากๆแล้วนะครับ เอช หนึ่ง แท่งนี้น่าจะลงมาแล้วนะครับผมนะ ตรงนี้น่าจะน่าจะลงได้จะเป็น price action ลงนะครับ เนี่ยมันมัน take ดันตัวหลอกนะครับผม ตอนนี้อยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดสิบ นะครับ สามหมื่นเจ็ดสิบ ดอลลาร์ ผมคิดว่ามันจะต้องหลอกนะครับ เพราะว่าแดงแบบนี้ แต่ก็เป็นไม่ได้ที่จะขึ้นไปนะครับ แต่ยังไงผมคิดว่าลงนะครับผมนะครับในมุมมองส่วนตัว เพราะว่าเส้น stochastic ตรงนี้มันพยายามขึ้นอยู่นะครับ แต่ว่ามันสูงมากแล้วมันต้องย่อลงมาก่อนบ้างนะครับ ดังนั้นแล้วถ้าเกิดว่าเส้น Sto มันอยู่ล่างตรงนี้ มันมีโอกาสที่จะขึ้นไปแบบนี้มากกว่านะครับ ยังไงก็ลุ้นกันต่อไปครับสำหรับกราฟของ Bitcoin นะครับอ่าแต่มันมีแรงซื้อตลอดเนี่ยครับเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยมันมีแรงซื้อเนี่ยแบบนี้มันยื้อราคาไว้นะครับ แต่เวลาพรวดมันพรวดตูมเดียวเลยนะครับ หนึ่งพัน ดอลเลยนะครับเนี่ยมันไปได้เนี่ยใน time frame ของ เอ็ม ห้า นะครับ time frame เอ็ม หนึ่ง นะครับมันสามารถวิ่งขึ้นไปที่โซนนี้นะครับ แสดงว่าเขามาสร้างฐานอยู่ในแนวลักษณะของ สองหมื่นเก้าพัน ดอลลาร์นะครับ สองหมื่นเก้าพัน สองหมื่นแปดร้อย ดอลลาร์ประมาณโซนนี้นะครับพยายามรักษาฐานข้างบนอยู่นะครับ แต่โอเคครับคลิปนี้ผมคิดว่ามันก็ขึ้นได้ไม่ไกลในมุมมองส่วนตัวนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ แบบนี้อาจจะเป็นแบบนี้อาจจะลงมาอีกครั้งก็ได้นะครับผมหรือจะลงมาอีกลึกประมาณสัก สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย ก็ได้นะครับผมนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมจะไปดูกราฟของอ่ายัง Bitcoin rebound เลยนะครับอ่าน่าจะ take ผ่านตรงนี้ได้นะครับผมนะแต่ยังไงผมก็มองย่อนะครับ ย่อลงเนี่ยไม่แน่ใจว่าจะลงลึกถึงไหน แต่ว่าโอเคนะครับอ่านี่จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ หวังว่าจะไปต่อได้นี่ครับมีแรงซื้อนะครับสามทุ่มเนี่ยครับมีแรงซื้อแบบหน่วงๆนะครับหน่วงๆแต่ไปต่อนะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวผมก็จะต้องไปปิดตัวที่ผมกำไรอยู่ก่อนนะครับ ผมจะหยุดคลิปนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะตำรูหน้าให้นะครับ ผมต้องปิดก่อนนะครับ เพราะว่าผม short future ไว้นะครับผม